สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะได้นำความรู้ที่ถูกต้อง ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซม เปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ด้วยตัวของท่านเองนะครับ มารับชมปัญหารถจักรยานยนต์ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ นะว่ารถคันนี้มันมีปัญหาอย่างไรบ้างแล้วเดี๋ยวครูเนี่ย จะดำเนินการแก้ไขอย่างไร นะฮะ คือรถคันนี้นะครับเจ้าของรถเนี่ย ได้นำมานะครับเพื่อจะให้แก้ไขปัญหาตัวสตาร์ทเท้าเนี่ยนะครับมันสตาร์ทไม่ลงนะครับ ซึ่งมันเป็นปกติเลยของรถ automatic หรือรถสายพานนะครับ เพราะว่ารถ automatic หรือรถสายพานเนี่ยคือมาตรฐานเลยก็คือมันจะมีตัวสตาร์ทมือนะครับหรือสตาร์ทไฟฟ้าที่เราเรียกกันติดปาก ทีนี้เมื่อมันสะดวกสบายนะครับส่วนใหญ่เราก็จะสตาร์ทมือกันอย่างเดียวนะครับ นะเราก็เลยละเว้นการใช้กลไกสตาร์ทเท้า ซึ่งเมื่อผ่านไปนานๆเข้านะครับก็คือตัวกลไกสตาร์ทเท้าเนี่ย มันก็จะเกิดสิ่งสกปรกไปเกาะแล้วก็เกิดคราบสนิม พอสุดท้ายแล้วนะครับก็คือวันหนึ่งมันมีเหตุฉุกเฉินจะต้องใช้สตาร์ทเท้าเนี่ย มันก็เลยสตาร์ทไม่ได้นะครับ เดี๋ยวครูจะให้ดูนะครับว่าไม่ได้โกหก นะพี่ใส่รองเท้ามาเหยียบสตาร์ทเท้าให้ดูหน่อยสิครับ เดี๋ยวดูนะครับนะ เนี่ยนะฮะ อ่ะพี่เยอะพี่ขึ้นมายืนทั้งตัวแล้วครับจับรถดีๆไปด้วยครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยพี่เขายืนไปยืนทั้งตัวยังไม่ลงเลยนะครับ อ่ารถคันนี้มาเมื่อวันศุกร์ตอนตอนประมาณสักประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ทีนี้รถคันนี้มาวันวันศุกร์นะครับเขาก็แจ้งมาเรื่องสตาร์ทเท้าเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ นะก่อนที่ครูจะทำอะไรก็แล้วแต่ครูก็จะต้องไปตรวจสอบระบบอื่นๆด้วยเขาเรียกว่าการตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วก็แจ้งอาการให้เจ้าของรถทราบ ส่วนแจ้งอาการหรือปัญหาแล้วเนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาจะทำต่อหรือไม่ทำต่อนี้ก็คือเรื่องของเขา นะ ครูก็มาทำการเปิดสวิตช์กุญแจ นะครับเปิดสวิตช์กุญแจ เมื่อเปิดสวิตช์กุญแจสิ่งหนึ่งที่ครูได้ยินก็คือนะครับเสียงการทำงานของปั๊ม นะเสียงการทำงานของปั๊มซึ่งปกติเนี่ยมันจะดังฟืด สองถึงสาม วิแล้วมันก็เงียบ แต่ปรากฏว่าคันเนี้ยมันจะมีเสียงคันออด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  คือบ่งบอกแล้วว่าตอนเนี้ย ปั๊มเนี่ย เริ่มมีการติดขัด นะเริ่มมีการติดขัด แล้วในขณะเดียวกันนะครับนะเมื่อครูลองเปิดสวิตช์ไฟเลี้ยว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครูเอาปั๊มก่อนกันละกันเดี๋ยวรบกวนพี่ไปเปิดสวิตช์กุญแจหน่อย เดี๋ยวนะเสียงอาจจะได้ยินไม่ชัดนะครับแต่นักนักเรียนที่อยู่ตรงเนี้ยจะได้ยินเสียงอ่ะพี่เปิด อ่าพี่ปิดครับ ลองเปิดใหม่ อ่ามันจะมีเป็นบางครั้งนะครับอีกขออีกทีหนึ่ง อ่าตอนนี้มันหายแล้วมันเนื้ออาจจะว่าเราผมเปิดทวนใหม่หลายรอบนะครับแต่มีเสียงนะออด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 เหมือนปั๊มจะล็อกนะครับ อ่าโอเค เนี่ย ทีนี้ที่เปิดสวิตช์แจไว้ นะครับ เดี๋ยวดูต่อนะครับทีนี้ครูก็มาเช็คนะ สัญญาณไฟเลี้ยวเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวครูเปิดไฟเลี้ยวขวาก่อนท่านดูดีๆนะครับ เห็นไหมไฟเลี้ยวขวาติดนะเดี๋ยวท่านต้องดูตัวนี้ด้วยนะสัญญาณเตือนไฟเลี้ยวสองดวงนี้ไปพร้อมๆกันนะอ่าครูยกเลิก ครูเปิดไฟเลี้ยวซ้าย อ่ายกเลิก ครูเปิดเลี้ยวขวา อ่าทีนี้ครูเปิดมาเลี้ยวซ้ายเลย เห็นไหมฮะ มันติดอย่างนี้เลยครับนี่ฮะ ติดสองข้างเลย เนี่ย แล้วก็มีเสียงครวญครางอยู่แถวแถวเนี่ย นะฮะอ่าเดี๋ยวครูให้ดูนะฮะ เนี่ยเนี่ยข้างหลังเนี่ยครับ ไฟไฟเลี้ยวข้างนี้ก็ติดไฟเลี้ยวข้างนี้ก็ติดต้องบอกกันว่าอันนี้ไม่ใช่ hazard หรือไฟผ่าหมากนะครับอันนี้คือปัญหานะ เนี่ย เห็นไหม ติดสองข้างค้างเลยแล้วมีเสียงคางที่ครูบอกฮือฮือฮืออยู่ตรงนี้ อ่านะครับครูยกเลิกสัญญาณไฟเลี้ยว อ่าครูเปิดเลี้ยวขวาใหม่ ครูเปิดเลี้ยวซ้าย เนี่ยเห็นไหมเป็นอีกละ อ่าเดี๋ยวครูเปิดเลี้ยวขวาใหม่ ติดนะแต่ถ้าครูกดยกเลิกตัวนี้ก่อนนะยังไม่เปิดเลี้ยวซ้ายเลยนะ อ่าเราค่อยมาเปิดเลี้ยวซ้าย อ่าติดเป็นปกติ ยกเลิก ครูไปเลี้ยวขวา ไม่เป็นไร ยกเลิก เลี้ยวซ้ายไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดครูผลักไปเลี้ยวขวาเลย นะฮะ อ่า ค้างเห็นไหมครับอ่านะฮะ ดูนะฮะ ตรงนี้ตรงสวิตช์ นะครับ อ่าอาจจะเห็นไม่ชัดตรงสวิตช์นะครับจะเป็นเลี้ยวซ้ายเป็นเลี้ยวขวา แล้วก็มีสัญญาณของไฟผ่าหมาก นะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะว่าจริงๆแล้วเป็นที่อะไรยังไงนะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวดูต่อไปนะครับ นะครูก็มาลองติดเครื่องฟังเสียงดูนะครับอ่ามันก็จะมีเสียงเครื่องดังก๊อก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 นะฮะอ่าพี่ติดเครื่องเลยครับบีบเบรกติดเครื่อง อ่าท่านผู้ชมได้ยินไหมครับจะดังตักตักตัก อ่าครูอาจจะทำเสียงไม่เหมือนนะเดี๋ยวครูไปใกล้ๆ อ่า ชัดเจนนะอ่า อ้าวพี่ดับเครื่องครับ พี่สตาร์ทเครื่องใหม่ อ่าได้ยินเสียงนะครับอ้าวดับเครื่องครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นนะครับเดี๋ยวครูจะเช็คน้ำมันเครื่องแต่ว่าเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งให้น้ำมันมันตกตะกอนไปฮะ ตกไปนอนข้างล่างก่อนนะครับอ่าครูก็จะมาให้ดูนะครับไส้กรองอากาศพี่มาถอดไส้กรองอากาศให้หน่อย ไปอยู่ฝั่งนู้นเลยครับ นะถ้าเป็นตากล้องครูเท่านี้กว่าจะ นั่งประจำที่ได้นะครับนินทาตากล้องไปหน่อยละ นะย้ำย้ำอยู่ทุกคลิปนะครับว่าไส้กรองอากาศนะครับของแท้เนี่ยอันละแค่ อ่าประมาณร้อยหนึ่งถึงสองร้อยนะครับนะไส้กรองอากาศของเทียมเนี่ยอย่าซื้อมาใส่ นะแต่หลายๆคนก็คือเห็นแก่ของถูกเอาของเทียมมาใส่ แต่บางครั้งนะเจ้าของรถนะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทางร้านหรือช่างเนี่ย เอาของเทียมมาใส่ให้ นะเจ้าของอยากจะได้ของแท้แต่ทางร้านเอาของเทียมมาใส่ให้ และที่น่าเจ็บใจคือใส่ของเทียมแต่เก็บราคาเท่าของแท้ หรือแพงกว่าของแท้อีกนะครับ น่าเจ็บใจมากเลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจากนี้นะครับเดี๋ยวครูก็จะไปทำการเช็คน้ำมันเครื่อง แล้วก็เดี๋ยวจะรื้อฝั่งสายพานมาดูกันว่าฝั่งสายพานเป็นอย่างไร เพราะว่าเช้าวันนี้จะสอนนักศึกษาที่มาเรียนเรื่องระบบส่งกำลังงานด้วยสายพานพอดีนะครับ ก็ถือว่าโชคดีได้รถจริงๆมาฝึกเรียนรู้แล้วก็จะล้างทำความสะอาดตัวกลไกสตาร์ทเท้า อ่า นะ ไส้กรองอากาศที่ใส่มานะครับเป็นไส้กรองอากาศของเทียมครับ ที่หงายอีกด้านหนึ่งมาครับนี่นะ ของเทียมนะครับถ้าของแท้จะไม่ได้ใช้สกรูเกลียวปล่อยยึดอย่างนี้นะครับมันจะเป็นตุ่มคล้ายๆกับว่าเขาใช้ความร้อนย้ำเลยนะครับของเทียม นะตัวกระตรงเนี้ยตัวกระดาษก็จะเป็นแค่กระดาษธรรมดานะครับกระดาษตันๆไม่ได้เคลือบน้ำยาอะไร โอเคนะฝากไว้ด้วยนะครับพยายามใช้ไส้กรองอากาศของแท้ อ่าทีนี้ดูนะครับสภาพภายในตัวเรือนหม้อกรองอากาศ เห็นไหมเต็มไปด้วยขี้ฝุ่น ชัดเจนนะครับท่านเห็นแล้วนะครับนะฮะ ส่วน ไส้กรองที่ใส่มาของเทียมเนี่ยเจ้าของจะซื้อมาเปลี่ยนเองหรือว่าร้านหรือช่างเปลี่ยนมาให้นี่ครูไม่รู้นะครับนะแล้วก็ไม่ได้อยากจะรู้ด้วยตรงนี้ เดี๋ยวพาไปเช็คน้ำมันเครื่องครับ นี่ไม่ได้จัดฉากนะครับนี่คืองานจริงๆนะครับที่ไปอยู่ตรงนู้น อ่าเห็นไหม เช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับตรงช่องเติมก้านวัดน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวระดับน้ำหม้อน้ำก็ต้องตรวจสอบนะครับนะ
ไม่มีน้ำมัน
อ่านี่นะชัดเจนนะพี่เขาบอกเลยนะไม่มีน้ำมันเครื่องติดมาเลยนะครับ
ครับ
นะพี่จิ้มให้เขาดูใหม่อีกทีนึงว่าไม่ได้จัดฉาก อ่ายกขึ้นมาครับ
ไม่มีครับ
เนี่ยชัดเจนไหมครับขับรถแบบเนี้ยน้ำมันเครื่องไม่มีเลย นะอย่างที่เขาพูดนะฮะขี่ควายควายก็ตายครับนะอ่าโอเคครับน้ำมันเครื่องไม่มี อ่ะ เดี๋ยวครูให้ดูยางนะนี่ยางนะฮะสภาพยางนี่คือหัวโกรนเลยนะฮะไม่มีดอกเลยนะครับฝั่งนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ เข้าใจฮะสภาพเศรษฐกิจมันไม่ดีครับนะแต่หลายๆอย่างก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับโอเค อ่าทีนี้เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวครูจะให้พี่เขานะครับ ถอดฝาครอบห้องสายพาน นะซึ่งตรงถอดน็อตเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องสำคัญหรือเรื่องยิ่งใหญ่อะไรนะครับเดี๋ยวครูขอหยุดวิดีโอไอ้ตรงเปิดน็อตพวกนี้ออกไปนะครับเดี๋ยวพอเปิดมาปุ๊บเดี๋ยวครูจะมาเดินวิดีโอต่อโอเคนะครับ อ่านะครับตอนนี้นะครับพี่เขาก็ได้ทำการถอดน็อตโดยรอบ ฝาครอบห้องสายพานแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดมาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับอ้าวพี่เปิดครับ อ่านะครับ อ่านะฮะ อ่าตรงนี้นะครับตรงตัวเขี้ยวสตาร์ทนี่นะครับก็ มีรอยแหว่งแหว่งขาวๆท่านเห็นไหมครับนี่นะฮะชัดเจนนะ ซึ่งมันติดขัดนะครับเดี๋ยวเราจะต้องถอดมาทำความสะอาด อ่าโอเคครับพี่ตรงนี้ตัวตัวเขี้ยวเฟืองสตาร์ท ที่อยู่กับตัวผู้เล่หน้าตัวนอกหรือชามใบพัดนะครับก็จะมีรอยแหว่งๆเห็นไหมฮะที่ปลายนิ้วครูเนี่ยขาวจั๊วเลยนะครับ อ่านะครับส่วนสายพานนะครับก็เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะครับนี่นะฮะ เนี่ยชัดเจนไหมครับเนี่ยฮะสายพานนะ อ่าแตก อ่าพร้อมพร้อมจะขาดได้เมื่อนำไปใช้งานนะครับ อย่างที่ครูบอกไปว่าถ้ามันขาดในระหว่างใช้งานมานะครับ อ่าก็เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บเสียชีวิตพิการได้ โอเคนะเดี๋ยวเราจะถอดมาดูกันว่าอ่าคลัตช์เอยเม็ดเอยเนี่ยมันยังสภาพสมบูรณ์อยู่ไหม นะซึ่งเดี๋ยวขั้นตอนการถอดก็ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ก็คือใช้ลูกบล็อก ลูกบล็อกนะครับเดี๋ยวครูจะขอหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะให้พี่เขาถอดคลายน็อตให้หลวมก่อนจะได้ไม่เสียเวลาท่านนะครับ อ่านะครับตอนนี้นะครับพี่เขาก็ได้ใช้ลูกบล็อกลมนะครับยิงน็อตทั้งผู้เล่หน้าผู้เล่หลังออกแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะถอดน็อต นะฮะจะถอดตัวไหนก่อนก็ได้นะครับตัวหน้ามีน็อต แล้วก็แหวนรองแล้วก็เฟืองสตาร์ท ยกออกมาทั้งชามใบพัดเลยก็ได้พี่นะครับ อ่าโอเคนะครับข้างในไม่มีแหวนรองหรือแหวนหน้าชามรองไม่มีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆครับพี่ถอดผู้เล่หลังออกมาพร้อมกับสายพานเลยครับเอาชามออกกับน็อตก่อนน็อตน็อตน็อต อ่าเป็นน็อตแล้วก็เป็นแหวนรองนะครับ เอาชามออกมาก่อนชามชามอย่างเดียวโอเคโอ้คลัตช์หนาปึกเลยครับเห็นไหม อันนี้น่าจะเป็นคลัตช์ไปจ้างเขาอัดนะครับไม่น่าจะใช่ คลัตช์เดิมๆนะครับ นะภาษาภาษาวัยรุ่นมีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะครูได้ยินเขาเรียกคลัตช์หนังอูฐหนังวัวหนังควายอะไรเขาเนี่ยนะครับ
ภาษา
เนี่ยนะหนาปึกเลยครับ โอเคฮะอ้าวพี่เอาผู้เล่หลังพร้อมกับสายพานออกมา อ่า เอาสายพานออกไปเลยครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราเช็คผู้เล่หลังก่อนเลยนะครับเอาผู้เล่หลังใส่กลับไปยังเก่าครับ อ่าเดี๋ยวครูวานหมุนล้อเดินหน้าเร็วๆหน่อย พี่จับไปด้วยสิ อ่าเดี๋ยวทุกท่านฟังเสียงเอ็งหมุนแบบทีเดียวฟิวไปเลยดิ เออ อีกทีนึง อ่าได้ยินไหมฮะชัดเจนนะครับก็เสียงลูกปืนก็ดังในระดับหนึ่งส่วนถ้าใครเป็นพวกหูเทพหูทิพย์ ถ้าบอกว่าดังรำคาญเลยก็เสียตังค์เปลี่ยนไปนะครับแต่ถ้าท่านใดบอกว่าโอ้แค่นี้รับได้อ่ะท่านก็ใช้ต่อไปนะครับ โอเคนะ นะ ทีนี้ เดี๋ยวจะให้พี่เขานะครับถอดนะครับ นะผู้เล่หน้ามาดูกันว่าเม็ดใส่มาถูกไหมเม็ดพังเม็ดสึกเม็ดแท้เม็ดเทียมนะครับ อ่าพี่ก็ถอดมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันอ้าวเปิดไอ้ฝาขัดชามหรือช่างเขาเรียกว่าหลังเต่า อ่าโอเคไม่เป็นไรครับ อ่าเดี๋ยวครูขออนุญาตหยิบเองเลยนะครับหยิบเองเลือกเองเลยนะครับอันนี้เม็ดแรกนะครับเม็ดแรกครูหยิบขึ้นมาปุ๊บ แค่เม็ดแรกก็ฮาแล้วครับเม็ดแรกก็ผิดแล้วเห็นไหมครับเนี่ยเอาด้านพลาสติกมาอยู่ด้านหน้า เนี่ยเห็นไหม นะถึงบอกว่าในสื่อโซเชียลใน YouTube มีเยอะแยะครับที่เขาสอนวิธีใส่เม็ดที่ถูกต้อง นะแต่เนี่ยยังผิดเลยเห็นไหมครับ นะ เม็ดแรกก็ผิดแล้ว เม็ดที่สองก็ผิด อ่าพอพอช่องถัดไปนะครับหรือคู่ถัดไป อ่าผิด อ่าเม็ดนี้ใส่ถูกครับแสดงว่าคนที่ใส่เนี่ยนะ ไม่รู้มันคือไม่รู้จะพูดยังไงนะครับคือช่างหรือไม่ใช่ช่างก็ไม่รู้นะครับแต่ถ้าเป็นช่างก็ต้องบอกว่ามั่วนะครับแต่ถ้าทำเองก็บอกเราไม่เป็นไรนะครับเพราะไม่รู้ อ่าเม็ดนี้ใส่ถูกนะครับเออ
อันนี้ถูก เอาเข้าไป
อ้าวเม็ดนี้นี่นะถอดมาเห็นเห็นนะเม็ดนี้ใส่ผิด
อ้าว
นะเห็นไหมฮะมั่วตามอัธยาศัย
มอกอ
อ่าทีนี้เดี๋ยวครูก็ไปดูนะครับครูก็จะเอามือลูบลงในร่อง นะก็รู้สึกว่าเป็นรอยสะดุดมือนิดๆนะครับก็อยู่ในข่ายที่รับได้นะครับถ้ารับไม่ได้ก็เสียตังค์ไป นะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้พี่เอาผู้เล่หลังออกครับเอาชุดคลัตช์ออก เดี๋ยวเราจะดูว่า มีร่องรอยของการรั่วของซีลไหมตรงนี้ก็จะเป็นซีลห้องเฟืองท้ายนะครับเวลาถอดมาก็ตรวจสอบด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นซีลเพลาข้อเหวี่ยงด้านซ้ายนะครับซึ่ง ของ Honda เนี่ยจะมีปัญหาซีลตัวเนี้ยมันชอบรั่วง่าย อันนี้ก็จะมีคราบ ขี้ฝุ่นไปเกาะอยู่นะครับ นะ ถ้าถ้าดูใกล้ๆเนี่ยก็จะมีเหมือนคราบน้ำมันซึมๆออกมาแต่เนื่องจากตัวเนี้ย น้ำมันเครื่องมันน้อยมันแห้งนะครับไม่รู้ว่าน้อยแค่ไหนอย่างไรเดี๋ยวจะต้องติดต่อกับเจ้าของอีกทีหนึ่ง โอเคนะ อ่าเพราะว่าตอนนี้คือเขาให้ทำอยู่แค่เนี้ยให้ให้ครูแค่ทำไอตัวสตาร์ทเท้าเนี่ยให้มันสตาร์ทได้ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปรื้อตัวสตาร์ทเท้าต่อครับเดี๋ยวครูขอ stop วิดีโอไว้ก่อนเพื่อเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์ อ่านะครับ ก็มาต่อนะครับเดี๋ยวเราจะถอดชุดกลไกสตาร์ทเท้ามาทำความสะอาดนะครับ อ่าตอนนี้พี่เขาก็กำลังถอดน็อตยึดขา สตาร์ทเท้าออกนะครับอย่างฝืดเลยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องจริงอย่างหนึ่งนะครับคือไอ้ตรงกลไกสตาร์ทเท้ามันติดตายเนี่ยนะครับ อ่าก็หลายๆร้านเขาก็ไม่ค่อยอยากจะมาถอดล้างทำความสะอาดให้ อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าของไม่แจ้งหรือเจ้าของก็แจ้งนะฮะแต่ว่ามันเสียเวลามันขี้เกียจจะทำหรือเปล่านี่ครูก็ตอบแทนไม่ได้นะครับ นะ เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาตัวขาสตาร์ทออกไปนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อความสะดวกในการทำงานนะครับเดี๋ยวเราก็จะถอดนะไอตัวพลาสติก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีการถอดซีลตัวนี้นะครับ มีตัวตรงๆให้พี่เขายืมไหมล่ะ พี่อย่าถอดเลยครับเดี๋ยวรอที่พี่ปุ้ยกันเดี๋ยวครูขอหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะถอดตัว น็อตยึดนะฮะเป็นประแจ L นะหกเหลี่ยมสามตัวนะครับ อ่าต่อนะครับเดี๋ยวจะให้พี่เขาถอดนะครับ เพื่อให้เราเห็นขั้นตอนนะครับจริงๆแล้วคือมันถอดยากนะครับต้องระวังเหลี่ยมน็อตมันเสียด้วยนะ นะมันไม่ได้ออกง่ายอย่างนี้นะตอนนี้คือครูได้ต่อกระตุ้นคลายไปให้ก่อนแล้วนะครับ อ่าเกิดท่านที่อยากจะทำเองจะได้รู้ขั้นตอนว่าทำอย่างไร แล้วก็จะได้ทราบว่าจริงๆมันออกยากมันไม่ได้ง่ายเหมือนอย่างในคลิปนี้นะครับนะ นะแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นนะครับเวลาถอดก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยแตกต่างกันไปบ้างเล็กน้อยนะครับ นะมันคงไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากเราฝาตัวนี้ออกไปพี่นี่ครับประเก็นครับ อ่านะครับเดี๋ยวเราจะทำการถอดซีลตัวนี้นะครับนะโปรดจำไว้ว่าถ้าจะทำความสะอาดนะครับชุดกลไกสตาร์ทเท้า ต้องเสียซีลตัวนี้หนึ่งตัว นะครับ ทีนี้เวลาถอดซีลตัวเนี้ย นะท่านจะใช้เครื่องมืออะไรถอดก็ก็เรื่องของท่านนะครับ นะที่โรงเรียนก็จะมีเครื่องมืองัดซีลมีอะไรต่างๆนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายของซีลตัวนี้ นั้นเดี๋ยวครูจะทำการถอดซีลตัวนี้ออกเพราะว่าใต้ซีลเนี่ยจะมีตัว คลิปล็อกอีกหนึ่งตัว นะครับเดี๋ยวขออนุญาต stop ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อมันจะได้ไม่ใช้เวลาเยอะ อ่านะครับตอนนี้นะครับครูก็ได้ทำการแงะซีลตัวนี้ออกไปแล้วนะครับนะท่านจะใช้เครื่องมืออะไรก็ได้นะครับเพราะว่าซีลตรงเนี้ยอ่าไม่ได้กันน้ำมันมันไหลออกมานะครับมันเป็นกลไกแบบแห้งๆนะครับอ่าครูก็งัดละที่เอาซีลออก ทีนี้พอเราซีลออกนะครับเราก็จะเจอตัวกิ๊บล็อก นะก็จะต้องใช้คีมถ่างแหวนถอดกิ๊บล็อกออก อ่าโอเคนะครับนี่นะฮะกิ๊บล็อกที่อ่านี่นะฮะกิ๊บล็อก ฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับอ่าพี่เอากิ๊บไปเก็บหงายเลยครับด่วนเลย ทีนี้ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวที่เราจะต้องทำนะครับก็คือนะฮะแงะไอตัวพับล็อกแล้วก็ใช้ไขควงตอกตอกนะครับสกรูยึดฝาปิดตัวนี้ออก อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวตรงนี้ครูก็ขอ stop ไว้เหมือนเดิมก่อนนะครับ อ่านะครับตอนนี้นะครับครูก็ นะแงะตัวพับล็อกสกรูเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็จะให้พี่เขาถอดสกรูหรือน็อตออก นะเอาคลายเลยครับจริงๆต้องใช้ไขควงตอกกระตุ้นก่อนนะตอนนี้คือเราตอกกระตุ้นคลายไปแล้วนะครับ มันก็เลยหมุนออกได้ง่าย
อะไรนะ
อะไรมันจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยหลายๆชิ้นนะครับถอดมาแล้วก็เก็บให้เรียบร้อย นะ
ตัวละ
มีสกรูอยู่หกตัวท่านถอดเองนะฮะ
พันสอง
อ๋อห้าตัวครับโทษทีมีสกรูอยู่ห้าตัวนะครับ เอาฝาปิดออก เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นกลไกเนี่ยนะครับดูนะฮะสปริงมันหลุดมันร่วงอยู่เนี่ยครับเดี๋ยวครูขออนุญาตไปตรงที่สว่างสว่างเนี่ยเห็นไหมฮะ
อ๋อ
สปริงมันหลุดจากลานจากกลไกมันออกมาเนี่ยนะครับ อ่าส่วนหนึ่งคืออาจจะเกิดจากสกปรกด้วยนะครับส่วนหนึ่งคือสปริงตรงเนี้ยมันหลุดออกมาจากกลไกตำแหน่งของมัน นั้นเดี๋ยวเราจะทำการถอดนะฮะ อ่ะ นี่เลยครับพี่จับมันคว่ำเลยครับ อ่าคว่ำเลยอ่าเสร็จแล้วพี่เอาไม้ลองแล้วเอาค้อนค่อยๆเคาะลงไป เฮ้เฮ้พี่เอาไม้มาลองสิ
ไม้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 นู่นอยู่ไหมครับพ่อ ไปเลย โอ้โหใหญ่ไปเปล่า มันไปไหนหมดล่ะ นะผมพา
พี่ปุ้ยไปหาเศษไม้หน้าสามมาได้ครับ
นี่ไงใกล้ๆก็ไม่มองเลยใกล้ๆเลย
อ่า
นั่นเอามาลองให้อยู่ ไอ้เก็บ่
ค อยๆเคาะลงไปครับพี่ไม่เอาสันมันล่ะ
เออ
อ่า
เอามาให้
ปุ้ยจับ
ได้ได้ได้ เอาเลย สภา
อ่า
โอ้โห
อ่านี่ท่านดูนะครับขนาดเราต่ออย่างนี้เอากิ๊บออกไปแล้วนะครับมันยังไม่ออกเลยนะครับ
ไม่เอาออกก่อนนะ
นะ มันติดตายมันขยับไม่ได้ครับ
อ๋อ ติดหมดเลยอาจารย์
นะฮะ
โอ้โห ชีวิต
อ่าเดี๋ยวครูจะหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวจะ เอาตัวแกนสตาร์ทตัวนี้ออก
เชื่อมา จริง
อ่านะครับตอนนี้นะครับอ่าพี่นพดลนะครับเขาก็ได้จัดการนะครับถอดชิ้นส่วนอะไหล่นะครับ ของตัวเฟืองกลไกสตาร์ทเท้าออกมานะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่มันจะติดตายนะครับเพราะว่ามันเป็นสนิมส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วมันก็ไม่ค่อยได้ใช้ นะ และที่สำคัญคือคันนี้ที่อยู่ในข่ายสุ่มเสี่ยงก็ตามที่ครูแจ้งไปนะครับ ตัวเฟืองตัวเนี้ยที่เกาะอยู่กับชามใบพัดเห็นไหมฮะ หนึ่งชิ้นเลยมันมีเขี้ยวเหลืออยู่น้อยมาก แต่เดี๋ยวต้องทดสอบดูก่อนว่ายังสตาร์ทเท้าเกาะกันติดไหม อ่ากับตัวนี้นะครับ
ตัดไปเถอะนิ้ว
ที่อยู่กับแข้งนะครอบสายพานตัวนี้นะครับ นะว่าจะเกาะกันติดไหมก็จะมีอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับท่านที่มีรถออโต้ขับนะครับน้ำมันเครื่องตรวจสอบนะครับ น้ำมันเครื่องตรวจสอบสตาร์ทเท้าก็ว่างๆก็ลองตั้งขาคู่สตาร์ทดูบ้าง นะทีนี้เดี๋ยวครูแถมให้อีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ารถคันนี้น้ำในหม้อน้ำหรือน้ำในระบบระบายความร้อนเนี่ยยังมีอยู่ไหม นะเดี๋ยวครูขอหยุดวิดีโอก่อนนะไปรื้อให้ดูนะครับสักครู่หนึ่ง
ชิ้นเดียวเนี่ยเหรอ
อ่านะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวครูจะเปิดถัง เก็บน้ำสำรองนะครับทีนี้ครูส่องลงไปนะครับ
ซื้อมาแล้ว
นะก็ก็มองเห็นน้ำอยู่นะท่านเห็นไหมที่ที่เป็นสะท้อนสะท้อนนะครับ ก็มีน้ำอยู่ แต่น้ำที่มีอยู่นะจะเป็นน้ำยาหล่อเย็นหรือเป็นน้ำที่เป็นสนิมหรือน้ำเปล่านี้ครูไม่รู้นะครับ เพราะว่าของคลิกตัวเนี้ยถ้าเรามาเปิดฝาหม้อน้ำตรงเนี้ย น้ำที่อยู่ในถังน้ำสำรองมันจะไหลทิ้งออกมาตรงนี้ทันทีเลย นะ ก็เป็นอันว่ารถคันนี้นะครับท่านเจ้าของรถของท่าน น้ำมันเครื่องแห้ง นะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าถ่ายแล้วเติมเข้าไปใหม่เนี่ยก็ไม่รู้ว่าเสียงจะเงียบหรือเปล่าก็ต้องลองดูนะครับ คลิปนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมจนจบ นะเก็บไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับมีรถก็ต้องตรวจสอบบำรุงดูแลรักษามันด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ